สวัสดีตอนเช้าจ้า ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งค่ะ ค่ะ มีหิมะด้วย จ้า มีหิมะ แล้วพี่สิฮัลโหลคุณยายก่อน พาคุณยายไปดูหิมะสิลูก
Sag, sag Hallo zu Kunja und Kunyai, ne?
คุณยาย
Guck mal hier, ne?
เอา หิมะตกแต่เช้าเลย กำลังจะไปโรงเรียน หรือเนี่ยมายูเป็นหมาของเพื่อนบ้านค่ะบายูฮัลโหลบายู หิมะลูก ฮะหิมะครั้งแรก ครั้งแรกที่หนาที่สุดเลย วู้ วู้ หิมะลูก เขาไม่ยอมใส่ถุงมือนะลูก ลูกไม่ยอมใส่ถุงมือ ต้องเอามือหลบเข้าไปข้างในหน่อย จ๋ามือหลบเข้าไปข้างในลูก เป็นไงมายูสวัสดี สวัสดีมายูลูก มายูไม่ใส่เสื้อผ้าเลยทำไมเขาทนหนาวได้เลย อู้ไป ไปบายบาย อืม ไป อ๋อบายบายบายยูบาย อ่า อู้ หนาวหนาวหนาว อืม อืม
Wir haben die Schippe gefunden. Wo ist denn eigentlich mein Schneemann?
Schneemann. Mag Schneemann. <laughs> Tja, nichts dort. <laughs> เพื่อนบ้าน เอ๊ะไปไปพี่โกบายบาย ไป ไป อู้ มันหนานะเนี่ย โอเค Dankeschön. Tschüss. โอ้โอ้ อ่า เราดูรถของเรา อ๋อ ดูสิ โอเค good นะเพื่อนบ้านมาทำทางให้ นี่ค่ะ มันหนามากเลย หิมะตก จ๋าหิมะตกลูก หิมะตก ยุ อู้ หิมะตกแต่เช้าเลย ไปส่งลูกกลับมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ไม่ร้องเลย <laughs> เหมือนอยากจะเข้าไปข้างในมากเลยเพราะว่าอุ่นข้างนอกหนาวนะเพราะครูมาอุ้มเอานี่ไม่ร้องเลยแบบอยู่ดีมาก <laughs> แบบว่า แบบว่ามันอุ่น ไปจ้านู่น นี่ค่ะ พอฟิลิกเดินไป จะถึงบ้านแล้วค่ะ วันนี้หิมะตกหนักที่สุดเลย หนาประมาณห้าเซนสิบเซนเลยค่ะ สิบเซนได้อืม อืม โชว์รูมรถ ร้านขายรถ อืม เปิดออก หิมะตกตลอดเลยอู้น้ำแข็งครองโลก นี่ รถต้องค่อยๆแล่นนะคะ ต้องค่อยๆวิ่ง อันนี้รถแทรมค่ะรถลากไฟฟ้า ค่อยวิ่งนะ สวัสดีค่ะ
Sawadee krap, Freunde.
Hallo Oma heute
Heute haben wir Schnee, ne?
Ja, viel.
Oder Hima, wie der Thailänder sagt.
จ้าหิมะ
Ah, ne?
Jetzt Felix ist gut in Kinderkrippe ไม่ร้องเลย
Ja, das wollen wir doch hoffen, ne?
นี่ค่ะทางลัดเข้ามาทางอ้อม นี่เป็นทางลัดไป ทางลัด อู้ย โอ้ย เสา Look at that หิมะท่วมมันสิบเซนเลยเห็น
Ah. Hima everywhere, ne?
เห็นโพเห็นไอ้ ท่อนนี้โพมาทำนี่ อู้ สวนผัก
Ja, da sieht man auch, wie viel.
อือฮึ ไปจ้า จะปั้น snowman ไว้ให้ฟิลิกกัน อ๋อ
Du weißt, wie man einen Schneemann macht? To make a snowman?
Yeah. I see only
You start like this.
Yeah. <laughs> เพิ่นเพิ่นว่าคุณดูวิธีเฮ็ด
Ja.
snowman บ่อ๋อ แล้วก็กลิ้งไป <laughs> แล้วก็กลิ้ง อืม แล้วก็กลิ้งไปแบบนี้ <laughs> ปั้นๆแล้วก็กลิ้งกลิ้งเอา Yeah, can make for Felix.
Ja.
อืม เพิ่นกลิ้งเอาแบบนี้ เอ้า ที่แรกเรานึกว่ากวาดกวาดแล้วก็มาปั้นเอา เพิ่นกลิ้งเอา อือ Then here auf dem
Nee, da nicht. Da sind die ganzen Pflanzen drunter. Aber du siehst, ne?
โอ้โหก้อนอย่างใหญ่เลย
Ja.
<laughs> โอ้โห เพราะว่า snow เอ่อหิมะมัน มันเบานะคะ เวลากลิ้งมันก็ติดกันติดกันมา ความหนักของก้อนนะคะ กลิ้ง โอ้โหกลิ้ง <laughs> ก้อนก้อนมันค่อยแตกมันแน่นคือของเพิ่น จ้า ก้อนหน่อยอีกก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วจ้ะ snowman เอาเสร็จแล้วพยายามรีบขึ้นไปบนบ้าน นะ ฟิลิกเลิกเรียนมาจะได้เห็นนะลูก เออสวยไหม snowman น่ารักที่สุดเลย <laughs> ไปจ้า <laughs> ตอนนี้เก้าโมงเช้านะคะ นี่ค่ะ snowman snowman ที่เราทำไว้ <laughs> น่ารักที่สุดเลย นอกซานเฮาก็มีค่ะ snowman เอาไว้ให้ฟิลิก <laughs> นี่ค่ะ ชานบ้าน สวัสดีค่ะ ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ กำลังจะไปรับฟีลิก เมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้เดินลุยหิมะไปนะคะ เขายังบ่ได้มากวาดแบบเนี้ย เป็นถนนแบบนี้ค่ะ มีคนทำ snowman อยู่ใต้ ใต้ต้นนี้ด้วย <laughs> โอ้ นี่ค่ะ ไปจ้ะ เอาถุงมือไปให้ลูก เอาถุงมือไปให้ฟีลิก ปกติเขาจะไม่อยากใส่นะ นี่อากาศหนาวๆเขาน่าจะอยากใส่แน่ หรือว่าถุงมือมัน มันหนาไปหรือว่ายังไง มันเกะกะมือเขาเหรอ คือมันมาเป็นนิ้วนะคะ ว่าเป็นนิ้วแบบนี้ มันเป็นมือไปเลยค่ะเอามือสวมเข้าไปแล้วก็มีนิ้วโป้งออกมาหน่อยเดียว ฮะ เขาเลยไม่ถนัดหรือเปล่า ไม่อยากใส่ แต่อากาศหนาวนี่ต้องให้ใส่ละ นี่ โอ้ ทางหมาย่างตรงนี้เขาบอมากวาดให้เนาะ ต้องย่างลุย เราไปทางทางตรงดีกว่า มาทางนี้รู้สึก ทำยังไงดี ทางนี้ มันเหมือนจะต้องลุยยังไงก็ไม่รู้ เริ่มแข็งแล้วนะคะ หิมะเริ่มแข็งแล้วมันลื่นค่ะ ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งมันก็ลื่น ถ้าล้มนี่ก็จำเบ้าเจ็บเลย เพราะเริ่มแข็งแล้ว นะคะ โรงเรียนถึงละ ไปจ้า ไป นะคะ อากาศ อากาศดีขึ้นแล้วลูกไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ตอนนี้บ่ายสองครึ่ง หนูไม่ร้องไห้เลย วันนี้คุณครูบอกหนู จ้ะน่าหนูเพิ่งตื่นใช่ไหมลูก เพิ่งตื่นก็มีงอแงนิดนึงนะลูกเนาะ โอ้ ไม่ใส่อีกแล้วค่ะ ถุงมือไม่ใส่ นะ มันจะหนาวไหมลูก ไป อืม ลูกรักของแม่ อืม สวัสดีคุณยายก่อน บอกคุณยายสิ หนาวไหม อืม ปิดหูไว้ก่อน อืม ไป กลับบ้านกันนะลูกนะ โอเคไหม <laughs> หนูเพิ่งตื่นเหรอลูกงัวเงีย โอ้ กินน้ำก่อน ไป ไปทางไหนดี ไปทางลัดแล้วกัน ลำบากหน่อยนึง หนึ่งร้อยเมตรจะลำบากหน่อยนึง นอกนั้นสบายลูก โอเคไหม ไปจ้า <laughs> เข้ามาในซอยนี้ ลำบากหน่อยนะลูกนะ หนึ่ง แค่ร้อยเมตรเองนะลูกนะ โอเคไหม สวยไหมลูก หิมะสวยจังเลย โหสวยจังเลย สวยนะลูกนะ ไปแม่ถ่ายรูปก่อนนะลูก จ๋า อ่าฮะ มันเป็นยังไงอะลูก อ่ะ มันเป็นยังไง โอ้แก้วน้ำจะร่วงละ จ๋า อะ เอะฮะ อ่ะ สวยไหม สวยนะลูกนะ ว่าไหม อะ อะ น้ำอุ่นดี อืม ไม่ให้ร่วงนะลูกนะ จะ อืม อะ อะ ไป ร้อยเมตร จะจะจะ อือฮะ โอ้ลื่น four wheel drive โอ้ four wheel drive อืม <laughs> ทุรักทุเลหน่อยลูกนะ <laughs> ใกล้ละ ใกล้ละ เย้วู้ ถึงทางแล้วลูก สุด เย้แป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วลูก ล้อไม่ตรงทาง แค่นี้ทางสะดวกแล้ว เย้ วู้ ไปจ้า อ้าว snowman กระปุด กระปุดเลย ล้มระเนระนาดเลย ตายแล้ว โอ้โอ โอ้โอพังหมดเลย พรุ่งนี้ปั้นใหม่แล้วกันเนาะ อืม จ้าลูก snowman มันพังหมดเลย จ้า อืม snowman มันพังอ่ะ หนูดูออกไหมมันคืออะไร ฮะ ฮะ <laughs> มองเห็นลูกแอปเปิล ลูกแอปเปิลก็ไม่หมด นะมันพังหมดเลยลูก หนูเลยไม่เห็นเลย ฮะ หนูเลยไม่เห็นเลยว่ามันตัวใหญ่แค่ไหน โย โยโยโย อือฮึ ไป จ๋า อืม อือหือ มันก้อนใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเราปั้นกันใหม่นะลูกเนาะ จ๋าแอปเปิลลูกแอปเปิล แอปเปิลมันไม่เน่าแล้วเหรอเนี่ย เลือกเอาลูกดีๆแล้วกันเนาะ ไม่ฮะมัน มันฉ่ำน่ะ สุกจนฉ่ำจนเละแล้วลูก เดี๋ยวเอาลูกแข็งๆไม่มีลูกแข็งเลยอุ้ยลูกหิวใช่ไหมไม่กินลูกไม่กินไม่ไม่กินไปไป อ่ะกินก็กิน อืม อืมอร่อยไหม อุ้ยน่าสงสารลูกหนูหิวแล้วลูก พี่เล็ก หิว ลูกชายฉันหิว อือหือ อร่อยไหม อืมอร่อยมากเลยเนาะ แพนเค้กอร่อยมากเลย ฟันนาคูคันฟันนาคู อ๋อโอ จ้าอร่อยนะลูกกินให้หมดอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วเล่นนะนั่น อือหือมันอร่อยมาก อืม อืม อร่อยมากเลยลูก อือหือถ่ายให้คุณยายดูนะลูกนะ หนูเลิกเรียนมาแล้วหิวมากเลย นู่น อีกสี่ชั่วโมง อีกสี่ชั่วโมงถึงจะได้กินข้าวเย็นอีก กินนี้รองท้องไปก่อนนะลูกเนาะ อือหือ อือหือ Bye bye Oma ก่อน bye bye Oma สวัสดีคุณยายก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า bye หนูนะ bye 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 Oma <laughs> Bye อืม เออ อืม โอ้ย เออ ไป สวัสดีคุณยายด้วย สวัสดีครับคุณยาย จ้า เอา สวัสดีครับคุณยาย เอา อืมเล่นแล้ว